กลับสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ อยู่ด้วยกันในคลิปนี้กับช่องเล่าข่าวดารานะคะ ในคลิปนี้แอดเอ็มทำหน้าที่ดูแลคุณผู้ชมค่ะ พาคุณผู้ชมส่องความน่ารักของหนุ่มวินชวิน นาตาลีคอนเฟิร์มเอง นาตาลีคอนเฟิร์มวินชวินเป็นคนสุภาพน่ารักพูดถึงคู่ครองในอนาคตแบบนี้ ก่อนหน้านี้อินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้ค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพนาตาลีเจียรวนนท์กับวินชวิน พร้อมเขียนแคปชั่นบอกว่าวินคือหลานชายไม่ใช่น้อง ล่าสุดนะคะ นาตาลีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะว่า อย่าเรียกว่าเชียร์เลย พอดีโพลีพลัสแท็กมาจะบอกว่าโพลีพลัสเก่งมากไปหารูปเมื่อ 10 ปีที่แล้วได้ยังไง ที่ถ่ายกับน้องวินเขาพูดถึงน้องวิน เราก็เลยตอบว่านิสัยน่ารักมาก ไม่ได้ไปแตะอะไรกับใคร แต่ว่าเราพูดถึงหลานเราว่าน่ารักมาก เรื่องที่เบลล่าเปิดตัวมากขึ้น อันนั้นให้เขาพูดกันเอง ทางฝั่งของเรา เท่าที่รู้จักน้องวินก็เป็นคนน่ารักมาก แค่คอนเฟิร์มในแง่ที่เขาน่ารักมาก เรื่องของน้องสองคนขอไม่ขอตอบ ส่วนใครที่ได้หลานเราไปก็คือโชคดีแน่นอน